อยากเข้าม.1 ม.4 โรงเรียนรังษีวิทยาต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ทุกแผนการเรียน เปิดรับสมัครช่วงปลายเดือนกันยายนถึงปลายเดือนตุลาคม
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ทุกแผนการเรียน มีสอบเข้าช่วงปลายเดือนตุลาคม
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ทุกแผนการเรียน ประกาศผลสอบช่วงปลายเดือนตุลาคม
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม.1 หลักๆจะสอบวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม.4 หลักๆจะสอบวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมม.ต้น ค่าเทอม 11,000 บาท ค่าเทอมม.ปลายห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 9,000 บาท ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ 10,000 บาท ห้องเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ 10,000 บาท ห้องเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษ 9,000 บาท ห้องเรียนสังคมศึกษาภาษาอังกฤษ 9,000 บาท สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนรังษีวิทยา ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้าม.1 และม.4 เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอปเขียว @จุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ